สวัสดีทุกท่านนะครับผมวันนี้กระเบนฟิชชิ่งนะครับพาทุกท่านมาตกปลาที่บ่อตกปลาป๋าเกตุนะครับ วันนี้ก็วันอาทิตย์ที่ 26 มีนาคม 2566 นะครับผมก็เมื่อวานลงปลานินโบนะครับ ไซส์ 1.5 ถึง 2 โลไปนะครับผม ก็วันนี้ก็หวังจะมาขุดทองนะครับ เดี๋ยวเรามาประกอบชุดนะครับผมพร้อมตกกันเลยนะครับ วันนี้เปิดด้วยชาร์กระยะ 30 นะครับผม เป็นผสมเหยื่อนะครับผม ก็วันนี้ก็ผสมเหยื่อมาเองนะครับ ใส่หัวเชื้อไปหน่อยนะครับผม สีเหลืองกับสีน้ำตาลครับ อย่างละ2ฝานะครับผม หมดแล้วนะครับใส่หมดแล้ว นี่ครับใส่หมดเลยนะครับ1ฝา ตีละลาย หัวเชื้อนะครับให้เข้ากันนะครับผม เทผสมเลยนะครับ ก็พอชุ่มๆนะครับผม แค่นี้ก่อน สมกูเต้นหน่อยนะครับ2ฝา หมดเลย2ฝานะครับ ใส่หัวเชื้อกุ้งไปหน่อยนะครับผมเพื่อความเข้มข้นนะครับ ได้แล้วครับ นี่นะครับผม หมานครับวันนี้
ผมเริ่มตีอ่อยไป4กำมือนะครับ เรียกฝูงปลานะครับผมเรียกปลาบริเวณนั้นเข้ามานะครับ ตกฝั่งต้นโพผ่านไป30นาทีปลายังไม่เข้านะครับไม่ทุ่นไม่มีอาการเลยย้ายมาฝั่งตรงข้ามครับตรงต้นกล้วยครับ ตัวนี้กินเต็มปากนะครับทุ่นไหลยอบลงเลยนะครับผม ก็น้ำหนัก 1.6 โลนะครับ 1.6 โล
ไซส์สวยเลยนะครับ
ตกฝั่งต้นกล้วยนะครับคลื่นลมแรงก็เลยย้ายกลับมาที่เดิมนะครับผมฝั่งต้นโพนะครับปลายกุ้ง
โอ้โห โบ้มากเลยอ่ะ โคตรโบ้เลยนะครับผม อย่างโบ้เลยนะครับ เว้ยเหรอ สำหรับวันนี้ก็จะหมดเวลาแล้วครับผม ก็ปลาวันนี้นะครับผมค่อนข้างเอายากนะครับ เนื่องจากว่าเป็นปลาบาโบ้นะครับ 1.5 ถึง 2.0 แล้วก็ปลาเก่า ก็ไม่พากันไม่กินเลยนะครับวันนี้ ปลากินค่อนข้างยากนะครับหลายคนมาก็กลับบ้านมือเปล่านะครับผม วันนี้ก็แก้เกมด้วยการ ใส่หัวเชื้อน้ำนะครับใส่หัวเชื้อน้ำ ไว้แก้เกมปลาไม่กินนะครับผมผลงานวันนี้ก็ได้3ตัวนะครับ3ตัวไซส์ใหญ่ๆเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาชั่งกิโลนะครับว่าได้แต่ละตัวหนักกี่กิโลนะครับผม วันนี้ไซส์ตึงๆมือเลยครับไซส์โบโบ้เลยครับผมวันนี้ก็ได้กับคันระยะ30นะครับก็กินเต็มปากนะครับผมตกอยู่ท้ายบ่อนะครับบริเวณต้นกล้วย แล้วก็ย้ายมาตกแถวฝั่งต้นโพท้ายบ่อนะครับผม มาได้ฝั่งต้นโพนะครับอีก2ตัว กับคันระยะ 1.8 นะครับผม 1.8 ฝากบ่อตกปลาป๋าเกตไว้ด้วยนะครับผมกับบ่อเหมาคันละ100ไม่ต้องชั่งออกนะครับมีปลานิลปลาสวายปลายี่สกนะครับก็ลงปลาทุกอาทิตย์นะครับอาทิตย์ละประมาณ300โลนะครับ300โลนะครับผม ท่านใดที่สนใจก็เรียนเชิญได้เลยนะครับ กับบ่อตกปลาป๋าเกตุนะครับผม สุดท้ายนี้กระเบนฟิชชิ่งก็ขอกราบลาทุกท่านไปก่อนนะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้ามาพบกันใหม่นะครับผม ฝากทุกท่านกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ ก็ตอนนี้ก็ sub น้อยๆฝากช่วยกดเป็นกำลังใจด้วยนะครับ วันนี้กระเบนฟิชชิ่งขอกราบลาทุกท่านไปก่อนนะครับ ให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขไว้พบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ
นะท่านใดสนใจทุ่นลังอาการดีและเหยื่อบันหมานติดต่อป๋ากบได้เลยนะครับ Facebook สัญญาใจนะครับ เหยื่อสับเด้งมันหมานของนยุทธบางปูผมตกได้คุณก็ตกได้ติดต่อเพจเหยื่อสับเด้งครับ สนใจหัวเชื้อน้ำปลานิลโบติดต่อ TikTok และเพจกระเบนฟิชชิ่งครับ1ชุดมี2ขวดราคา350 บาทสั่ง TikTok วันนี้ส่งฟรีครับ